Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เปิดแอร์แต่แฟนคอยล์กับคอนเดนเซอร์ไม่ทำงาน มีวิธีการแก้ไขอย่างไร หากประสบปัญหานี้แน่นอนว่าการพักผ่อนต้องสะดุดจนทำให้หงุดหงิดแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เลยขอนำสาเหตุและวิธีการแก้ไขมาบอก ไม่รอช้าตามไปดูกันเลยค่ะ 1. เกิดจากไฟไม่เข้าเครื่อง วิธีการแก้ไขตรวจสอบเบรกเกอร์แอร์ว่าอยู่ในตำแหน่ง on หรือไม่ 2. เกิดจากฐานรีโมทคอนโทรลหมดอายุ วิธีการแก้ไขเช็คฐานรีโมทคอนโทรลและทำการเปลี่ยนใหม่ 3. เกิดจากรีโมทคอนโทรลเกิดการชำรุดเสียหาย วิธีการแก้ไข เรียกช่างเข้าตรวจสอบเพื่อความแน่ใจ หากรีโมทเสียให้ทำการเปลี่ยนใหม่ค่ะ 4. เกิดจากแผง control แอร์เสีย วิธีการแก้ไขเรียกช่างเข้าตรวจสอบ และทำการเปลี่ยนแผง control ใหม่ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ